พี่น้องจ้าป้าสิกลับบ้านแล้วแต่ป้าก็ยังมาเจออยู่ กลุ่มบักไงบักเตอยู่ข้างหน้าก็เห็นอีกจ้ะพี่น้อง มุเจ้าบ่เห็นดอกแต่ข้อยเห็นแล้วนี่ดิ มาเบิ่งนี่เบิ่งนี่โอ้ยคนนายคนนายคนนาย กระถางก็เต็มแล้วพี่น้อง โอ้ยแล้วเพิ่นบ่ได้เกิดหน่อยๆเด้จ้ะ เพิ่นเกิดเทียน้ำมูน้ำกันนี่แม่เบิ่งเด้อ เนี่ย โอ้ยเนาะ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  โอ้ยนายนายนาย สิกลับแล้วทุ่มสองทุ่มเข้ามาแล้วค่อย ค่อยล่าค่อยแล้วเด้อเนี่ยพี่น้องมึงหืมค่อยเงือดค่อยเงือด โอ้ยค่อยเงือดหลาย เออปุล่ะ ปาดออกมา โอ้ล่ะ ปาดแบบแบบชุยๆเลยจ้ะ บ่ทนุถนอมเลยเด้พี่น้อง เพราะว่ามันมันหลายลูกก็หนักพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยไก่ฮอดรถละแต่ข่อยบ่ฮอดจักเทื่อ เฮ้อ วันนี้ข่อยเก็บเห็ดใส่ถุงไว้พี่น้องเป็นตาเงิดบ่พุ่น พุ่นล่ะ โอ้ยอยู่ข้างหน้ามีอีกไหมพี่น้องคะ โอ้ยตายตายตายเฮ็ดจังได หนักเด้อจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้สิโอเคบ่ข่อยบ่ฮู้ นี่เห็นปะเอ้ยโอเคอะพี่น้องเบิ่งเด้อแขนปักเลยนั่น แขนปักอือหือ ข่อยนายนายนายพี่น้องโอ้ยข่อยนาย อือ พูดล่ะ นี่ นั่นหัวดำดำพี่น้อง โอ้ยนายเด้ อันหมู่เพิ่นห้องกะกล้าเข้ามาหันไปทางใดน้อนี่คือว่ามาทางนี้เนาะสิได้แบ่งให้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่เอาเด้จ้ะเพิ่นอยากเก็บน้ำมือเพิ่นนั่นว่ะแต่ละคนก็ได้ ยิงว่าซั่นเด้ อืม เฮ้พี่น้องเอ้ยเห็ดแม่ ว่าข่อยบ่ฮู้ว่ากล้องถืออันเห็ดบ่เด้อพุ่นน่ะ นู่นสองอันพี่น้อง ข่อยอันเฮ็ด ถ่ายคลิปได้แย่มากได้มือข่อยรู้เด้ โอ้พี่น้องจ้า โอ้ยมันน่วมเอามองนี่เออ โอ้ยอย่าถือสาเด้อจ้าถ่ายคลิปบ่มันเลยบ่เก่งบ่ดีมันเมื่อยจ้าจ้าพี่น้อง บ่ถ้าเมื่อยอันนี้บ่เอาจ้าบ่สวยไม่สวยเลิศเลย อืมเนาะ บางอันนี้ก็บ่เอาพี่น้องเห็นบ่ บ่เอาเพราะว่าเพิ่นบ่อุ้ยนั่นนั่นเห็นบ่เอาบ่นั่น บ่ฮู้เด้อ นะเห็นบ่ อ๋อบ่เอาจ้ะ อันเปาะสปอเขียวแล้วป้าดึงขึ้นมานี่มานี่ โอ้ยนี่ก็บ่โอเคจ้ะเกิดอยู่รอบๆต้นแหมพี่น้อง มาเห็นอีกแล้วพี่น้อง ถามว่าสวยไหมบ่ฮู้เฒ่าไหมบ่ฮู้อู้บ่เฒ่าจ้าเห็นปะ อุ้ยเฟดจ้า ไหน เฟดเฟดเฟด นาน สวยดี เฟดจ้า โอ้พี่น้องเอ้ย อัน ไปถ่ายคลิปโอเคจ้ะ ไปถ่ายคลิปโอเคโอ้นี่ต้องมองงามพี่น้องเหลียวไม่เห็นตะไก่ โอ้แต่มันแข็งดีแท้เด้พี่น้องเอ้ยแข็งแข็งจ้ะมึงเนี่ย แข็งยังอ่อนๆแหมพี่น้อง เห็นไหม บ่เอาดอกจ้ะ เพราะว่ามันก็หลายเนาะ ว่ามันหนักอะเนาะเดี๋ยวมาเห็นตะไคร้เติบเขิบเลยพี่น้องโอ้ยบักใหญ่บักเต โอ้ข่อยว่าข่อยพอแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยว่าไหวแล้ว พี่น้องจ้าย่างบ่ฮอดรถดอกแกนี่เห็นบ่ ย่างมากับพ่อ มันบ่เป็นพ่อดอกเดียวเด้พี่น้องนั่นเห็นบ่ โอ้พวกเธอจ้า นี่เออนั่นเนี่ย โอ้บ่งามปานใดอ่ะบ่งามปานใดแต่แข็งแข็งพี่น้อง เอาเดียวเดียวอืม นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่นู่นเห็นบ่เห็นบ่แม่นหมด นู่นเห็นบ่พี่น้อง ว้ายเจ้าก็ได้ โอ้ย โอ้ยนี่ก็บ่เอาเด้อพี่น้องนะมันเขียวอะจ้ะ อ่าสปอร์มันเขียวอะบ่เอานะค่อยค่อยยิง เข้าไป โอ้ย ยามบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยจังไดก็กิน แหน่ ญาติห่อนอนกินพุ่นละยามบ่มี เฒ่าบันไดก็กินจ้ะ <laughs> ยามมีก็เลือกซะแต่บัดนี้ โอ้ยเสียงคนโจดโจดอยู่ได้บ่น้อคือบ่มาทางนี้เนาะ จะได้แบ่งให้ไม่ใช่เลยหรอกจ้ะฉันหนักจ้ะ ฉันหนักค่ะ นี่เห็นไหมพี่น้อง พูนอยู่พุ่นก็มีพุ่นนะพี่น้องเห็นบ่อยู่ข้างหลังพุ่นพุ่น เอ้ยเจ้าแม่ นี่ขาว ขาวจะอ้วเลยพี่น้องดู อ่ะมันก็จะเขียวไปข้างหนึ่ง ก็เน่นบ่เอาวะ ไม่เอาอ่ะจ้ะ นี่เอาเอาน้อยหน่อยเอาดอกน้อยเอาเด็กน้อย เอา ไอ้กล้องก็เป็นอย่างบ้านเออใบไม้ปิดมันบ่ นะ เอ้ยพี่น้องมึงน่าจะงัดให้เบิ่ง อืมพี่น้องเอ้ยจะมางามคักแท้มางามคักงามแน่แท้ครับแพงเอ้ย เนาะมึงในความงามไหมพี่น้องเอ้ย เอ้ยงามหายงามขาด นะ เบิ่งผู้หลายอยู่ข้างพุ่นข่อยบ่เอาดอกพี่น้องอยู่ข้างหลังเบิ่งพี่น้องข่อยบอกแล้วว่าเขาสิบ่ฮอดรถบ่ฮอดรถเด้อเด้ ดูเด้ป๊าดพี่น้องเอ้ย แถวนี้มากก็ แม่นหมดเลยนะ แม่นถังก็อยู่ใส่เนาะมาเดี๋ยวเขาไปตั้งถังก็ไปใส่เนาะบัดนี้ อืม นายนายนาย โอ้พี่น้องเอ้ย จะมาหลายแท้ให้จังไหนก็จังสิ ดอกนั้นก็สิบ่เอาพี่น้องเห็นบ้านน่ะ เคยรู้เลยว่ามันดอกไง นี่เขาไปหาตัวดอกน้อยๆดิพี่น้อง นะอ๋อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ โอ้แฮะมุเจ้าแม่ โอ้ยผู้ละอีกดอกนึงพี่น้องแต่บ่เอา เลือกเลยจ้ะเลือก เลือกเลือกเลือก เห็นบ่ เบิ่งนะพี่น้องบ่เอาจักดอก ดอกนี้ ดอกนั่นอืม ดอกนู่นนะเอ๊ะดอกนี่เอาบ่นี่ นะนะ นี่โอ้แก่อยู่เบา นี่ก็นุ่มแล้วจ้ะเด็กๆหน่อยดิพี่น้อง นะเห็นบ่ขาวๆจะนุ่ม นุ่ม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 อ่ะ ให้ทากกินซะ เนาะ ลุกขึ้นมาก็เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได้เฮ็ดจังไดนะค่อยสิ ค่อยสิไปย่างหาถังดำข่อยได้บ่นี่ถังเห็ดข่อยอะ แต่ข่อยตั้งไว้ใส่ว่าข่อยลืมแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยลืมแล้ว ได้บักหลายอีกแล้วพี่น้องเห็นปะ นี่พี่น้องเจออีกแล้วข่อยสิฮอดรถบ่นี่ เสียงรถบึ้มบึ้มอยู่ข่อยจอดรถไว้ข้างถนนนะเห็นปะ โอ้พี่น้องเอ้ย ปาดออกมานี่คือจังฝาดหน่อไม้เลยพี่น้องค่ะเห็นปะ บ่มีหนอนแม่บ่มีแมงแม่พี่น้องดู เออเขาเจ้าไปทางได้เสียงเขามาบึ้มบึ้มว่าหั่น อ่ะเฮ้อะ มันก็ไปหาอันกระถางไว้เกินเป็นตะยานสุดพี่น้องเห็นปะงามสุดเลยพี่น้องดู แต่ว่าอันตรายนะจ๊ะ อันตรายที่สุดนะจ๊ะถังข่อยพูนพี่น้องเอ้ย ดำปีปีอยู่พุ่น สิฮอดถังบ่นี่ ตั้งแต่ย่างสิไปหาถังก็ยังเห็นเห็ดไหมพี่น้องดู มืดเลยเด้ค่ะคันเข้ามาในนี่ เข้ามาในป่านี่มืดมืดเด้พี่น้องอู้ได้เจออีกแล้วโอ้ย ข่อยสิฮอดถังข่อยบ่พี่น้อง แล้วข่อยก็สิฮอดรถข่อยบ่พี่น้อง โอ้ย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 นะ มึงเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยนายเด้ มานี่จักถุงอยู่ทางไหนถังอยู่ทางไหนเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยสิบ่ได้รับตายางบ่จ้า ดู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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยดูในนิ้วกลางแก้งโอ้นวมดีดีที่มันนวมอ้าพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยดู ยางไปใส่ก็เจอตั้งแต่อีพ่ออีแม่เด้อนี่ จ้าไม่งามคักซะ งามคักงามแน่พี่น้อง หลายคักหลายแน่พี่น้อง โอ้ยเสือสิมาพอถังเห็ดบัดนี้ทั้งเมื่อยทั้งหนักบัดนี้พี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยข่อยตายละข่อย มึงนะพี่น้อง ตอนนี้สองทุ่มแล้วจ้ะ แดดแดดแดดแต่ว่าเฮาเข้าไปในนี่เฮาก็มืดอะจ้ะพี่น้อง เห็ดกับเห็ดดำดำน้ำตาลแต่ละพูนถุงถุงถุงเห็ดข่อยอยู่พุ่น ป่ะน้องมือเห็ดตัวนี้อันนี้ก็ของแซ่บได้จ้ะนี่ ข่อยเอิ้นเห็ดเพิงแดงน้อยจ้ะ เออประเทศอื่นก็มีจ้ะพี่น้องตัวนี้แซ่บหลายจ้ะนู่นนู่น มึงนี่เป็นกลุ่มเป็นครอบครัวเลยจ้ะคุณ อืม หลายดอกพี่น้องกันแกงก็ได้ ได้หมอปุละไปอืม ข้าเจ้าได้บ่น้อหมู่เข้ามาที่หลังนี่ มีจีรีแล้วจะไปเรียนไปทางใด บ่ขันบ่ได้ก็สิแบ่งให้ สิบ่ได้เสียเที่ยว มันที่อันนั้นนะจ๊ะมันมืดแล้วมันที่บ่เห็นเห็ด เนาะมันเถอะไป เห็ดน่ะมันมีอยู่มันเถอะเรื่องเห็ดน่ะนะ เอ้ยพี่น้องดู ถังข่อย <laughs> เนี่ยพี่น้องเวลาเขาเบิ่งเข้าไปจังซี่เขาคือเห็นเด้แต่ว่าเขาไปย่างนะค่ะแล้วมันมืดได้พี่น้อง นะเนี่ยไปต่อจะไปต่อ เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเอ้ยย่างกายจังซี่ก็เห็น เออก็ยังว่าสิบ่เห็นเนาะ ก็เห็นคือเก่าดู เสียวออกวางไว้เพิ่นบ่นอ ถ้าเดี๋ยวเพิ่นอยากได้เนาะ สิได้ว่าเออเขาจะวางไว้ให้บ่นอนแหม เอาวางไว้กลางถนนให้เพิ่นหน่อยไหมพี่น้อง เวลามันมืดๆที่ก็บ่เห็นเด้จ้ะ เสียวไปวางไว้เพิ่นหม่องใด แต่ที่บ่มาคือเก่าล่ะเห็นคนย่างทางนี่ก็บ่มา <laughs> ปัดตะ พูนอันนี้พี่น้องเอ้ยพูน อีกถุงหนึ่ง โอ้ยก็ก้มมาลงแล้วก็สิบ่จับเพิ่นเลยเนาะ ไม่จับไม่แตะต้องเลยจ้ะ ให้เบิ่งความงามเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ยจัมโบ้ขนาดนี้ อืมท่านนี่นั่นที่จะแข็งโป๊กเลยเนี่ยพี่น้องเบิ่ง <laughs> นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย คันข่อยทายบ่ดีบ่ม่วนก็จะเบิ่งนะพี่น้องมันอันนั้นเด้อ ข่อยมั่วแล้วข่อยฮ้อนมันนี่ ข่อยฮ้อนข่อยหายใจบ่ออก อ่ะ ข่อยทายบ่เก่งคือหมู่ดอก ตายละ มึงนะพี่น้องก็ต้องแบ่งใส่ถุงไงหลัง พี่น้อง วันนี้ในป่าเนี่ยมืดได้จ้ะให้เบิ่ง จังสี่คือแจ้งพี่น้องแต่เฮาย่างเข้าไปมืดมืดเด้อ ถ้ามึงเนี่ยเฮาย่างได้พี่น้อง บ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้องได้หลายเกินไปแล้ว ตอนแรกว่าสิเอาสิบดอกจ้ะ โอ้บ่ไหวบ่ไหว แต่เห็ดพิษขึ้นหลายหลายพี่น้องแดงใจวายอยู่งามค่ะงามแน่นี่ นี่นี่มองไปเห็นเลยจ้ะนะเห็นไหม หลายหายพี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ใกล้ฮอดรถแล้วพี่น้อง จะถึงรถแล้วจ้ะ โอ้ย หนักเลยพี่น้องนี่เห็นปะ ถุงนี่ก็บ่ธรรมดาถุงนี่ก็บ่ธรรมดา นะถ้าบ่มีคนว่าสิมานะป้าบ่เอาป้าเอาสิบดอกอีหลีอยู่เถอะ กลับบ้านจ้ะโอ้ถึงเวลาออกแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้ว สิเป็นล็อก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 จังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ เนี่ยเขาสิตีแปลงสิขับรถแทรกเตอร์เข้ามาได้เลยจ้ะ เป็นลายล็อกเลย ย่างบ่ไหวอะจ้ะพี่น้องย่างบ่ไหวหลายอีหลี คุณเห็ดนี่หลายอีหลี โอ้ยพี่น้องเขาฮอดถนนแล้วถ้าคอยเห็นนี่คอยคอยเห็นนะนี่ เนี่ยโอ้ยขอยไปเบิ่งกันนะพี่น้องนี่ เฮ้ยเลี้ยวไปเฮ็ดตับเขิบอยู่จักว่ามันหยัง พี่น้องเลี้ยวมาแม่ดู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 มันสิฮอดรถจังไดเหลืออีกวาเดียวก็ฮอดรถแล้ว โอ้ยตายแล้วเว้ย บ้านนี้ก็สิได้เก็บเห็ดใส่หมวกเขาเด้ ว้าวปาดว่ารถเลยพี่น้องดู ปาดดูนั่น โอ้ยพี่น้องข้างหน้าเขาล่ะ นี่ขอเลียใจขอเลียใจนี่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  เบิ้งพี่น้องเอ้ยนี่เห็นปะ น้อยอยู่กลางทางเลยพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ยนั่นเห็นปะ อือหือ วายวายวายเลย อือหือพี่น้องเอ้ย จะไม่ค่อยเงิดไหลาย ค่อยสิหอดบ้านนี่นี่ สามทุ่มก็สิหอดบ้านวะพี่น้องเบิ่งเนี่ย เออข่อยแม่พูดล่ะ พูดล่ะดอกบางไงบึกเต๋อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อดพี่น้องขาดูนี่ พี่น้องนะมีหอดคนจะเห็นว่า นะ คนประเทศอื่นจ้ะพี่น้อง นะ คนประเทศอื่น อือหือ เบิ่งนะจ๊ะ โอ้ยพี่น้องจ๋า โอ้โหเนี่ย เห็ดพิษอ่ะพี่น้อง เห็ดพิษเห็ดพิษโอ้ my god โอ้หลายหลายหลาย อืมหลายคักหลายแน่ ว้าว พี่น้องจ๋าสวยงามมาก สวยงามมาก อืม อืม